โนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเด้อ ร่ำรวยด้วย
ครับ
ได้เห็นมาร่วมงานอยู่บ่ครับมื้ออื่นร่วมงานนำเพิ่นอยู่
ถ้าสะดวกก็จะมาจ้ะบ่กล้ารับปากย้านผิดคำเว้า
เมื่อมื้อได้ไปตัดดอกไม้นะครับ
โอ้
แต่ว่าวันที่15มาอยู่บ่ครับ
15
มาเด้อวันที่15
อืม โอ้ ปลูกดอกไม้ขายส่งขายติพี่
ครับผม
โอ้
ส่งลงกรุงเทพ
โอ้ครับผม
ขายจังไดดอกจังไดนี่บัดครับขาย
100ต่อแต่ละไซส์มันบ่คือกัน
โอ้
มันจะมีดอก
อืม
ดอกน้อยดอกใหญ่บ่
ครับ ดอกใหญ่ก็จะ
งามคักเนาะงามโอ้ยครับผมงามงาม
อันนี้ก็80 บาทร้อยละ80
ร้อยละ
อืม
มันก็จะตามขนาดลงมาเรื่อย
เอามาจังสิเหลือหลายอยู่บ่ครับอยู่สวน ติ <laughs> โอ้โอ้มีบุญกุศลเนาะเอามาถวายร่วมงาน
ๆตัดเทื่อนึงมันก็40,000 50,000ดอก
โอ้ครับผม อืม
ให้กิจการรุ่ง้เรืองคือจังดอกไม้
โอ ครับผม เพิ่นเอาดอกไม้มาถวาย ร่วมงานเพิ่นมื้ออื่นเนาะครับเนาะร่วมงานอยู่วัดกุดแห่ก็อนุโมทนาบุญนำเพิ่นครับผม ดอกไม้
อันนี้
งาม
บ่ต้องแช่ถังน้ำแข็งไว้ก็ได้นะครับ
บ่ครับ
เอาวางไว้แบบบ่ให้มันถึกแดดซื่อนะครับ
บ่เหี่ยวบ่ครับ
บ่ มันจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โอ้
ที่ได้บอกโยมเพิ่นบ่ให้เขาตู้แช่ไว้เนาะ
มื้ออื่นค่ะอร่อยจ้ะมีเอาไว้ข้างนอก
บ่ต้องเปิดอากาศมันบ่ครับเอาปิดไว้
มีแต่เปิดถุง
ออกข้างนอก
เปิดแล้วก็ วางไว้จัง
อันนี้เหี่ยวย้อนเอาเนาะ
เห็นหลวงปู่ว่ามาลอยพวงมาลัย
แม่ ไว้แน่
อืม
บ่
พอได้ใส่อันพอดีเนาะ
อย่าลืมมาเด้อโยมวันที่15
<laughs> มาเอาโชคเอาลาภบ่ครับ
ถ้าวันที่12มาบ่ได้
ครับ
<laughs> เออ มาเอาโชคเอาลาภนำกันครับผม
ไอ้โยมมันมาบ่ต้องเอาเข้าตู้แช่เด้อเอาไว้ข้างนอกก็ได้
ขอสัมภาษณ์หน่อย <laughs> โอ้เจ้ามางวดที่แล้วเนาะ
ผมก็มาหลายเทื่อแล้ว
โอ้ครับผม
ครับ
โอ้ไปเห็น
ไปเห็นเลขปฏิทินอยู่ ในศาลาใหญ่ครับ
ครับผม
97บางหัน
อยู่หม่อง
เป๊ะเลยครับ
อยู่หม่องใด
เพิ่นห้อยไว้ในนั่นล่ะครับ
โอ้ ไปเห็นเลข
บ่ครับมันเป็นไอ้ เลขที่ไอ้นั่นแหม ที่ไอ้ เลขปฏิทินน่ะไหมครับ
ครับผม
มันจะ1กับ16นะครับ
โอ้โอ้ที่ว่าเขาเจ้าเขียนนั่นน่ะไว้
แม่นครับ
วันที่1กับวันที่16กันติ
ครับ
โอ้
งามอยู่งามอยู่
มันก็เลยมาตรงกันพอดี
ครับ
ติ
ครับ
โอ้ มาตรงกันกับของเจ้า
บ่ครับผมเบิ่งเอาสามตัวท้าย
อืม อืม งวดนี้เจ้าซื้อตัวใด เจ้าเห็นตัวใดบ่
งวดนี้ ลงท้าย538ครับ
ดูปฏิทินน่ะ
ครับ
รึฝัน
อยู่ปฏิทิน
อันเก่าน่ะ
ผมพาไปเบิ่งก็ได้คันมันยังยัง
โอ้โหแต่ว่าเจ้าเห็น538
ครับมันก็มันแล้วแต่คนเบิ่งแหมครับแต่ว่าชัดๆนั่นมัน538เลย
โอ้ครับผม
ครับ
โอ้ก็เลย เห็น538เนาะ
ครับ
อืม ก็เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับ
บ่
ครับ
ฝันดีบ่
โอ้ ฝันดีบ่
ซื้อแล้วฝันดีบ่
ผมฝันว่าอิหยังน้อคืนนั้น
<laughs> อืม
แต่ว่าเสี่ยงตัวเมื่อคืนจั่งฝันดีครับ
ตัวใด
ฝันว่า อั่น ฝนตกบักแรงเลย
อืม
เปียกแล้วก็ได้กินซี้นหมูเบิ่งในตำราเพิ่นก็ว่าฝันดีอยู่
เมื่อคืนนี่
ครับ
เจ้าซื้อตัวใดไปแล้วเจ้าฝันดีนะ เจ้าลงทุนตัวใดไปแน่แล้ว
745ครับ
745
ครับ
ซื้อตัวนี้พร้อม
ครับ
แล้วก็มาฝัน
ครับฝันเมื่อคืนนี้ <chuckles>
โอ้ อืม ที่แน่ก็มีตัวใดก่อนเจ้าที่เจ้า ลงทุนไว้ลอตเตอรี่น่ะ
ลงทุน538กับ
538
745
745
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ซื้อแล้วก็ฝันดีอยู่ ได้กินเนื้อบ่
ได้กินเนื้อหมูครับกับฝนตกเมื่อคืนนี้
เนื้อหมูติ กิน หมูหมูเลยติ
<chuckles>
<laughs>
แบบหมูติ
เออหมูหมู บ่แน่แหล้วเนาะ
อาจารย์ว่างบ่ซั้นเดี๋ยวนี้
เออ
ก็จั่งซี้แหล้วครับ
เออ
อ๋
ลอตเตอรี่เจ้า
อย่างไปเบิ่งจักคราวบ่ซั้นอยู่ศาลา
ลอตเตอรี่เจ้าซื้อตัวใดฮะ
ก็นี่ล่ะครับที่บอกไปว่างหั้นนะครับ
มัน
745
เป็นเขาเขียนไว้บ่คือจั่งใดครับ
แม่นเขาเขียนไว้แหม
เอาขอเบิ่งแหน่เป็นหยังครับ โอ้เจ้าไปเห็นจั่งซั้นเลยบัดมันมาตรงกับเลข เพิ่นพอดีติ
ยังครับเพิ่นบ่ทันได้ปล่อย <chuckles>
บ่งวดว่างหั้นแหม97นั่นแหม
แม่นมันขึ้นเมืองเกิ้งเลย เขาเขียนไว้น่ะ
โอ้ครับผมโอ้ดวงของเพิ่นเนาะมันสิเป็นดวงของเพิ่น เป็นดวงของเพิ่นซื่อ อืม โอ้745เนาะครับเนาะเพิ่นซื้อตัวนี้เพิ่นที่ว่าเพิ่นเห็นเนาะครับเนาะ 180 745ครับผม
บ่ที่ผมเห็นอยู่ปฏิทินเล
อืม อ่า
ข538
อืม538ก็ซื้อไว้แล้ว อืม กับ745เนาะครับเนาะ538กับ745งวดที่แล้วเพิ่นเห็น97อยู่ปฏิทินคือกันเนาะ ก็มาตรงกับเลขปู่เรา
ครับ
ครับผมก็เป็นเหตุบังเอิญเนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังก็โชคของเพิ่น เป็นโชคเป็นลาภของเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่า
จะกลับแล้วเหรอพ่อ
ครับผม
อ๋อนึกว่าจะกลับแล้ว
ตามนั้นเนาะครับเนาะ
อ๋อ Wi-Fi เหรอ
ใช้ ไป745กับ538เนาะ
อ้าวปลดล็อกก่อน
538
ละ
เอ้าค้นหาเฟซอาจารย์คือบ่เห็นครับ
ไม่เห็นบ่
ใช่ งวดวันที่ ตัวนี้ตัวสี่เด้อ
บ่หั้นนี่9726แม่นบ่ครับ
อืม
5238ผมก็เลยจับ538
โอ้
ที่มันเห็นชัดชัดนะครับ
อืม
ว่างหั้นนี่97ก็เต็มประตูเลย
เออแม่นโอ้เจ้าที่ดวงดีเลย <laughs> โอ้คนที่มีโชคมันบ่ยากจักเม็ดเนาะ โอ้ย บาดนี้ก็จับ5
5238
5238
ผมก็เลยจับ538
538
แต่ว่า
ก็เลยมักจั่งซี้ติ มักตัวนี้
ครับ คิดว่า
อา อืม บ่แน่เดะอาจสิมาอีกเนาะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับดวงเดะ โอ้จะมาเบิ่งอยู่นี่แล้วก็เตี้ย
แม่น
<laughs> ปฏิทินอยู่ในศาลาเพิ่นครับอยู่ในศาลาวัดกุดแห่เนาะครับเนาะ
มีรูปแขอยู่ทางหน้าศาลาใหญ่เดะ
อา
แคเพิ่นเฮ็ดไว้
ครับผม มี เพิ่นมาเบิ่งอยู่ปฏิทินอันนี้ว่าหั้นมันก็ตรงกันเลยครับเด้อเพิ่น เห็นอยู่ปฏิทินครับผมงวดนี้เพิ่นก็เห็นคือเก่าครับเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ <laughs> ปฏิทินก็ห้อยอยู่คือเก่าแม่นบ่ครับ
แม่น
<laughs> เออเอามันแล้วแต่ดวงไผดวงมันครับโชคไผหมานมันเนาะ ตามที่จริงก็ได้ อาจสิมาตัวนี้ หรือว่า เป็นความ มักของเพิ่นเพิ่นเห็นตัวนี้เพิ่นเห็นเลขเป็นตัวนี้เนาะครับเนาะ ดวงของเพิ่นเส้นของเพิ่นวาสนาเพิ่นครับตามนั้นครับผม เอา เพิ่นเลยก็เลยจัดไปแล้วลอตเตอรี่
ครับ
อ่า538 538ครับผม งวดที่แล้วก็เห็นอยู่ซี่ก็97
แต่ว่า16 กุมภาผมเบิ่งไอ้ 16 กุมภาถ้าเบิ่งสถิติการออกมันจะเลขต่ำ
อ่า
เราก็จับ23ก็ได้
หืม
23นี่เห็นบ่ข้างกลาง
โอ้กลับเอากลับเอา
223
โอ้มันก็อยู่ในนี้คือเก่า
ครับ
อ่า
มันจะถ้า4ตัวมัน523ที่เราเห็นชัดเจนบ่ครับ
อ่า ครับ
5238
อ่า5238
ครับ
5225 3883
ครับแล้วก็
เอาจังซี่ก็ได้เนาะ
23
23 นั่น
ครับ
อ่าบ่แน่
เพราะว่าไอ้สถิติ มันออก16กุมภานี่มันเลขต่ำแหมครับ
บ่ครับ
เลขต่ำเดะ
โอ้แสดงว่าเซียนหวยตัวจริงตัวนี้ เอ้อ โอ้ นับผมเนาะอาจจะมา ตัวนี้สุเทียงวดนี้มัน14มันดังเนาะ14วันท้ายครับผม
ครับ
มันดังแต่ว่าที่เนี่ยคือเจ้าจัดไว้แล้วเนาะ
แม่น ครับ
38นี่538นี่
ครับ
เนาะครับผม จัดไว้แล้วก็ฝันดีพร้อม
<chuckles> ฝันดี
<laughs> โอ้ เอา อืม ก็เห็นอยู่ซ้ำนี่แหละติครับ
ครับ
มาเอาคักๆก็ได้
ถ้ามันเข้าจั่งมาเอาอีก
<laughs> มันมีตลอดเลยครับว่า
แม่นครับ
ครับปฏิทินน่ะ
มีทุกมื้อแม่นครับ
หามันมานำกันเนาะหามันเข้าอีกคือที่เนี่ยว่าคั่นน่ะเข้าแล้ว
ถ้า แม่นนี่เดะ
เข้าแล้วล่ะ ครับผม
9726
เข้าแล้วล่ะเข้าของเพิ่นแล้วงวดว่าหั่นน่ะอ่า
07ก็เข้าเห็นบ่ครับนี่0นี่เป็นเลข 7แม่นครับ
เออทั้งบนทั้งล่างตัวน่ะ เอ
ใส่วันที่16
อ
15
เลขปฏิทินครับเพิ่นมาเบิ่งอยู่นี่มันเข้าเด้อะ
นี่เด้แม่วันที่1กุมภาแม่นบ่
แต่ว่าผมโอ้ดวงของเพิ่น
9726แม่นบ่
ที่16มันยังบ่
16ก็5238ก็แล้วแต่แม่จะจับครับ
50ก็ได้ดิ
เป็น0ก็ได้เป็น2
ว่ามันก็สิหลายตัว
ถ้ามันเห็นเป็นชัดก็คือ 2
เออ
เอาน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
<laughs> โอ้มันก็ดวงไผดวงมันเนาะ ครับผม